สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
โดนแล้ว วิสาร สงคราม รุมยำประยุทธ์ ชี้ คนลาวโชคดี มีวัคซีนฉีดให้ประชาชนมากกว่าไทย วิสารชี้ คนลาวโชคดี มีวัคซีนฉีดให้ประชาชนมากกว่าไทย อัดบิ๊กตู่ หมกเม็ด ใช้เงินกู้หนีการตรวจสอบ ไม่ให้เกียรติประชาชนนายวิสาร เตชะธีราวัฒน์ สสเชียงราย พรรคเพื่อไทย อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เปิดเผยว่า ในกรณีที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี จะออกร่างพระราชกำหนด หรือพรก.กู้เงิน วงเงินไม่เกิน ห้าแสนล้านบาท ที่สภาผู้แทนราษฎร จะมีการพิจารณากัน ในวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ในฐานะคณะกรรมาธิการวิสามัญติดตามการตรวจสอบการใช้จ่ายเงินจากการกู้เงินตามพระราชกำหนดพรก.กู้เงินหนึ่งล้านล้านฝ่ายค้านไม่เห็นด้วยที่รัฐบาลจะกู้เงินเพราะจะเป็นภาระหนี้ให้กับบุตรหลานต่อไปนอกจากนี้ที่ผ่านมาเงินกู้หนึ่งล้านล้านที่รัฐบาลจะนำไปฟื้นฟูประเทศและช่วยเหลือผู้ประกอบการไม่มีอะไรดีขึ้นเป็นเพียงวาทกรรมเท่านั้นเพราะรัฐบาลนำเงินกู้หนึ่งล้านล้านหมดไปกับโครงการหาเสียงของนักการเมืองและพรรคการเมืองมากกว่าใช้เงินตามวัตถุประสงค์ที่มาขอกู้ นายวิสารกล่าวด้วยว่านอกจากนี้เกิดข้อครหาเรื่องปัญหาคอร์รัปชันรวมทั้งการตรวจสอบการใช้เงินกู้ของรัฐบาลทำได้ยากมากทั้งนี้การที่พลเอกประยุทธ์เลือกออกเป็นพระราชกำหนดเพราะต้องการหลีกเลี่ยงการตรวจสอบการใช้เงินพลเอกประยุทธ์ต้องสำนึกว่าเงินที่รัฐบาลกู้มาเป็นเงินของประชาชนทั้งประเทศรวมทั้งเป็นภาระผูกพันที่ต้องใช้หนี้ร่วมกันแต่รัฐบาลกลัวการตรวจสอบจากประชาชนเหมือนเป็นการไม่ให้เกียรติประชาชนพลเอกประยุทธ์ควรนำเงินที่กู้จำนวน ห้าแสนล้านบาทไปจัดหาวัคซีนให้ได้จำนวนมากที่สุดเพื่อนำมาบริการฉีดให้ประชาชนเพราะความล้มเหลวที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบกับประชาชนมากที่สุดทั้งสังคมเศรษฐกิจและระบบสาธารณสุขพลเอกประยุทธ์รู้ดีว่าวัคซีนมีความหมายกับประชาชนมากแค่ไหนแต่รัฐบาลทำไม่ได้น่าอายที่รัฐบาลมีอำนาจมากแต่ทำงานไม่เป็นอายแทนคนไทยขนาดสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวยังมีวัคซีนเพื่อบริการประชาชนมากกว่าไทย นายวิสารกล่าว ด้านสงครามอัดแผนกระจายวัคซีนล้มเหลว ทำคนไทยผิดหวัง ชี้ประชาชนไม่ได้ฉีดวัคซีน เหตุแอปหมอทำรายชื่อหาย นายสงครามกิจเลิศไพโรจน์ ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ พรรคเพื่อชาติ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยว่าจากกรณีที่รัฐบาลประกาศปูพรม ฉีดวัคซีนให้ประชาชน ในวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา พบว่าหลายโรงพยาบาลประกาศเลื่อนนัดหมายฉีดวัคซีน เพราะได้รับการจัดสรรวัคซีนไม่เพียงพอให้บริการประชาชน สร้างความสับสนให้ประชาชน ผู้ที่ลงทะเบียนจองคิว ฉีดวัคซีนโควิดไว้ ผ่านช่องทางต่างๆ ทั้งทางแอปพลิเคชันหมอพร้อม รวมถึงลงทะเบียนผ่านเจ้าหน้าที่สาธารณสุข และอสม.ในพื้นที่ ไม่สามารถฉีดวัคซีนได้ โดยพบว่าในพื้นที่จังหวัดเลย จังหวัดราชบุรี และพื้นที่จังหวัดอื่นๆ ถูกเลื่อนการฉีดวัคซีนออกไปอย่างไม่มีกำหนด ประกอบกับการที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์หยุดให้บริการฉีดวัคซีน เพราะวัคซีนหมด อย่างไรก็ตาม มีรายงานข่าวว่าที่อำเภอสังขละ จังหวัดกาญจนบุรี ได้รับการจัดสรรการฉีดวัคซีนเพียง แปด โดสเท่านั้น นายสงครามกล่าวด้วยว่าระบบการลงทะเบียนผ่านแอปหมอพร้อมปรากฏว่าถึงเวลาหมอพร้อมแต่วัคซีนไม่พร้อมส่งผลประชาชนต้องผิดหวังกับนโยบายรัฐเพราะเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายเดินทางเพื่อฉีดวัคซีนแต่ไม่ได้รับบริการแม้จะมีการลงทะเบียนไว้แล้วหลายคนพบว่าไม่มีรายชื่อในระบบทั้งทั้งที่ลงทะเบียนไว้ซึ่งปัญหาเกิดจากระบบแอปล้มเหลวในขณะเดียวกันอีกหลายพื้นที่หมอไม่ให้บริการอ้างประชาชนอยู่นอกเขตให้ไปฉีดที่จังหวัดต้นทางแทน ปัญหาที่เกิดขึ้นพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการศูนย์โควิดต้องรับผิดชอบจะปัดความรับผิดชอบไม่ได้เพราะประกาศกลางสภาว่าวัคซีนที่รัฐบาลมีเพียงพอให้บริการการรณรงค์ให้ประชาชนมาฉีดวัคซีนรัฐบาลจะนำวัคซีนที่ไหนฉีดให้ประชาชนทั้งนี้คนไทยควรได้ฉีดตามความประสงค์หรือไม่เมื่อไรยี่ห้อใดเหมาะสมกับอายุใดแน่รัฐต้องชัดเจนและจริงใจในการให้บริการประชาชนอย่าสร้างภาพเป็นพระเอกเพราะความเดือดร้อนของประชาชนไม่ต้องการพระเอกแต่ต้องการคนที่จริงใจในการทำงานให้ประชาชนนายสงครามกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ